คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้ กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาร์แล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตเนี่ยผม วันนี้บังก็จะพามาลุยกับค่ายเกม PG นะ จัดไปเลยฮะ ช่วงนี้กำลังมาใหม่ไฟแรงและบังก็แตกบ่อยมากฮะ ต้นไม้แห่งโชคลาภครับผม ล้างก่อน อ่ะเฮ้ย นึกว่าล้างปั๊บเข้าปุ๊บ ล้างก่อนสักสามที เอาละ ยังไง ยังไง จัดไป สองพันสองร้อยห้าสิบครับผม จัดไปก่อนเลย ไหลปุย ไหลปุย ไหลไป มาฮะ อ่า จะไหลไม่ไหลเนี่ยมันดูกันฮะ เออ ซองซอง เออ มาแล้วฮะ ซองเหลือง ซองแดงครับ สวยฮะ เอาล่ะฮะ จังหวะนี้นะฮะ ซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนครับ ซองแดงมาอีกแล้วฮะ ไป ไปลูกคูณไป คูณไป เออ ยังไง ยังไง เกมแรก ก็จัดให้บังแล้วฮะ นี่ฮะ บังบอกแล้วครับผม ไม่พูดเยอะนะฮะ ยังไงเข้าก่อนอย่าเพิ่งจบ มันง่ายเกินไปต้องอย่างนั้นนะฮะ บังบอกแล้วว่าค่ายเกมที่บังเล่น ขึ้นตรงเว็บแม่ไม่ผ่านเอเย่นแน่นอนนะครับผม ใครที่สนใจอยากเล่นค่ายเดียวบังเกมเดียวกับบังฮะ แอดไลน์บังรอนมาครับผม มีแอดนำหน้าฮะ หนึ่งเลยขอลิงก์เข้ากลุ่มบังรอนพาบวก สองขอลิงก์สมัครเกมฮะ ของ lucabetauto หรือ spinix เก้าเก้า แค่นี้ง่ายๆนะครับผม อยู่กับบังมีกิจกรรมเรื่องสนุกมากมายแน่นอนนะ ไม่มีคำว่าเคฟรีฮะ มีแต่สดอย่างเดียวนะ เออ ไม่พูดมากเจ็บคอมาดูว่ารอบนี้จะแตกเท่าไหร่นะฮะ และหนึ่งช่องทางช่อง ช่องทางติดตามบังนะผม ช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return นะ บังจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูนะ เออ จัดไปดี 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 โอ้โห คูณจังหวะนี้ยังไงไหลไปฮะ ไหลไปฮะ และอีกหนึ่งช่องทางไลฟ์สดนะ บังลืมบอกเลย เพจ Facebook บังรอนพาบวกนะฮะ เอ้ย เพจ Facebook บังรอนนะฮะ ไม่ต้องพา ไม่มีพาบวกนะ เออ นั่นแหละ อีกช่องทางไลฟ์สดอย่า จบแล้วเหรอ เออ อย่าเพิ่งจบไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อน เท่าไหร่ เท่าไหร่ จังหวะนี้แตกเท่าไหร่ฮะ มาดูกันนะ เกมเดียวพอฮะ รู้เรื่องนอนหลับฝันดีแล้วอย่างนี้ เวลานี้ด้วยฮะ ไปครับผม โอ้โห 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 เกมเดียวแตกกระจุยกระจายฮะ ไป ไป คูณเข้าไป เออ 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 นี่ฮะ โอ้โห ตายแล้ว สนุก อย่างนี้สนุกเลย อย่างนี้สนุกเลย อื้อหือ เกือบเต็มช่องไปแล้วฮะ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ นี่ฮะ เป็นไงครับผม และอีกหนึ่งอย่างไอ้บังลืมบอกนะครับ บังการันตีความมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ค่ายเกมที่บังเล่น ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวบิด ไม่ต้องกลัวโกงนะ แตกเท่าไหร่เขาจ่ายฮะ บังการันตีเลย แล้วก็ฝากถอนไว้ระบบออโต้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับผม มาเท่าไหร่ครับ ถึง สามร้อยไหม สี่ร้อยกว่าครับผม สี่ร้อยคูณสามสิบ ยังไง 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 ไหลไป หมื่นสอง ห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนนะฮะ สวยใจครับผม อย่าลืมนะฮะ ใครที่สนใจอยากเล่นค่ายเดียวกับบัง เกมเดียวกับบังนะฮะ แอดไลน์บังรอนะฮะ มีแอดนำหน้านะครับผม เอ้ย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ อีกหนึ่งช่องทางนะฮะ YouTube บังรอนพาบวก Return นะฮะ บังอาทำคลิปดีมาให้คนได้ศึกษากันดูเทคนิคการเล่นของบังนะ ว่าไหนแตกง่ายแตกยากนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะฮะ อิ่มแล้วฮะ หมื่นสองห้าเจ็ดร้อย หมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะ อิ่มครับ เกมเดียวพอนอนหลับฝันดีฮะ อยากบวกตามบัง อยากบวกตามบัง อยากเรียนบังอะ แอดไลน์บังรอมาครับผม สำเนียงเริ่มพังนะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บังจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม